ไข่ไก่ด้วยนะครับ น่ากินใช่ไหมครับ ร้อนนิดหน่อย อ๋อ อืม สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณที่มาดูช่องบอมมี่บอมมี่ครับ ช่วงนี้บอมมี่ก็ ไม่สบายนิดหน่อย เพราะว่า ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว ติดลำไส้อักเสบ ก็เลยช่วงนี้ไปห้องน้ำบ่อยๆ เพราะว่าท้องเสียมากๆบอมมี่วันนี้จะเตรียมอาหาร โจ๊กรสหมูนะครับ เพราะว่า กำลังจะดีขึ้นต้อง ห้ามกินอาหาร เนียนอาหารเผ็ดๆหมอ อาหารเย็นๆด้วยนะครับ เพื่อนแนะนำอันนี้ โจ๊กหมูช่วย ดีขึ้นท้องเสียนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอาโจ๊กไปใส่น้ำร้อนก่อนนะครับ จะกินนะครับ บอมมี่ชอบใส่น้ำมันงาด้วยนะครับ หอมจัง เมื่อกี้บอมมี่ใส่ ไข่ไก่ด้วยนะครับ น่ากินใช่ไหมครับ อืม ต้องใส่น้ำมันงาก็โอเคนะ เวลากินโจ๊กหมู รู้สึกอืม สดชื่นแล้วก็ สบายสบาย ครับ ร้อนนิดหน่อย ใกล้จะกินเสร็จนะครับ อ๋อ อืม บอมมี่เพิ่งกินเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนจำได้ไหม อย่าลืมฝากติดตามและฝากกดใหม่ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝันดีนะครับ 잘 자요. 안녕.